ไปเราไม่นี่หรอบ้า เราไม่นี่หรอบ้า ไม่นี่
เจอสาวตาหวานเมืองมุกดาหารริมโขงในใจอ้ายอยากเชื่อมโยงหัวใจสองเฮาเข้ากัน ข้าวสารก็ขาวสาวงามเลิศฟ้าลาวัน พบกันริมโขงคืนนั้น ยังเก็บไปฝันบ่เศร้า เมืองมาขามหวานตำนานแห่ง
ครับ สวัสดีครับ พวกเรานะครับ วี อาร์ โป่ง นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เราอยู่ที่บ้านภูนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโลก็เหนื่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆของเราครับ อยู่ที่สระน้อยปลายนานะครับกำลัง ทอดแหหรือทำการหว่านแหงมปลาที่สระของผมเองนะครับ เราจะไปติดตามกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรกันอยู่กันนะครับ ตามมาครับ ตอนนี้เพื่อนพี่น้องหมู่บ้านผู้บ่าวไทยบ้านครับกำลังรอเราอยู่นะครับ ดูจาก ทัศนภาพดูข้างๆรอบๆนะครับ จะแตกต่างกับกรุงเทพมหานครของเรามากเลยครับ เป็นหมู่บ้านที่เป็นมีธรรมชาตินะครับ ไม่มีตึกปลาไม่มีรถเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นปกติหมู่บ้านบ้านนอกนะครับ อยู่ชนบทอยู่บ้านนอก ก็การทำมาหากินก็ตามที่เห็นนะครับ ผู้คนก็ปลูกผักปลูกปลานะครับ เลี้ยงปลา นี่ก็จะถึงแล้วนะครับว่า สระของเรานะครับ ตอนนี้ก็ผู้บ่าวไทยบ้านของเราก็กำลังทำการทอดแห
งู งูเด่น
เดี๋ยวเข้ากลางก็ได้
ครับที่อยู่หลังน้ำแข็งมาอยู่
เออ
แก้วน้ำเสือกที่ดิน เชื่อคนใหญ่เราตรงไหน
ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหันเลยไปหัน
เดี๋ยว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  สอนอยู่สอนอยู่
เออจับจับอยู่เนี่ย
ฮือแฮฮือแฮ
เฮ้ยถืออะไรวะ
สอนนะกูสอนนะกูจับนะ
เอาจับมา เออเพิ่งกูแซ่เลยเพิ่งกูแซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอากองดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้นะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระของ เจ้าของนาแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำการสูบน้ำนะครับ ขึ้นประมาณครึ่งสระแล้ว ไม่ใช่สูบน้ำนะครับ เป็นน้ำแห้งนะครับ ฝนไม่ตกมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาน้ำทำนาที่ไหน ก็น้ำที่เหลือก็พอให้มีปลาว่ายน้ำเล่นนะครับ เราจึงชวนเพื่อนๆนะครับ มา ลองขโมยดูครับว่า ในบ่อนี้มีปลาอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ก็มีปลาช่อนไปแล้วนะครับหนึ่งตัวตัวเท่าประมาณแขนเนี่ยครับ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังทำการ หว่านแหแล้วก็งม งมนะครับ รู้จักคำว่างมไหมครับ เดี๋ยวให้ความหมายอีกทีนะครับ ก็ทำการงมนะครับ สังเกตได้ว่า อยู่บ้านหน้าบ้านไร่ของเรานะครับ จะมีปลาเยอะนะครับ ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นปลาที่แบบ ปลาใหญ่ ก็ได้แล้วครับดูครับโอ้โห เหมือนพาอะไรมาเล่นน้ำนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ
ดีใจเลย
ปลาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
โซนแน่เบลโซนแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดท้ายโต๊ะเบอร์ก่อนโต๊ะพลาดโต๊ะพลาด
ตบมือเถอะตบมือจะตรงเนี่ยหรอพ่อ
มือกู
เร็วแน่สาพอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
หื่นประเทศนะ
เนี่ย เว้ยบางเทียมมือครับ ไม่เป็นไรเรามีตัวใหญ่กว่า อุ้ยงานตก
ตบเอิกตบเอิก เฮ้ยดูกูไหม สอง
ใช่เขาเยอะใช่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 กูขึ้นไปเบิกเลยนะ
พอดีได้หน่อยแหกสุดท้ายกู
เออ
เอาไป
เอาไปเอาไป
เขาบอหนึ่ง
ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เถียงนาน้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้เมนูมากมายหลายอย่างครับ ปิ้งครับ
กูเยอะกว่า
ก็มีต้มปลาช่อนนะครับ แล้วก็ ปลานิลปลาดุกแล้วก็ปิ้งครับ แล้วก็
ย่างด้วย
ปลาแซลมอนก็กินหมดแล้วตะกี้ครับ
หมูดิ ปลาแซลมอนสิเหลือได้
ก็สำหรับ ใครครับที่อยากคิดถึงบรรยากาศแล้วก็มาพักบ้านไร่อย่างนี้ก็ติดต่อได้ที่เพจของเราครับ อยากให้พวกเราทำอะไรก็โพสต์เข้ามาเลยนะครับ ว่าอยากให้โพสต์อะไร ก็อย่าลืมติดตามกันมากๆนะครับสำหรับแฟนเพจทุกท่าน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทานอาหารอร่อยนะครับ
ปิดเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอทุกท่านใน แค่นี้นะครับ ก็รอติดตามผลงานเพลงต่อๆไปนะครับอาจจะมีกล่อมเพลงก่อนนอนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ ใน
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่ ทวีชีวิตครับ
เฮ้ย ปลาเพิ่งอ่ะ